แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงเวลาแห่งการเยียวยารักษานะคะ ผ่านสู่ความสุข ความหวัง ความดีงาม บางคนอาจจะรอการเดินทางไกลนะคะ การไปต่างถิ่นต่างแดน การไปทำบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องเยียวยาเด็กน้อยภายในใจ หรือว่าเยียวยาความกลัวของคุณก่อน ให้อัตตาตัวตนของคุณสงบลง ให้คุณมีความชัดเจนในเส้นทางของอนาคต ให้คุณมีความแน่วแน่มั่นคงนะคะ บางคนอยากมีลูกจะได้ลูก อยากแต่งงานจะได้แต่งงาน แต่คุณอย่าวางใจในเส้นทางของอัตตา อย่ากลัว อย่าดิ้นรน อย่าโกรธหรือโมโห ทุกอย่างจะมาในเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ยังไม่ถึงเวลา ขอแค่คุณเตรียมพร้อม มีความมั่นใจ มั่นคง manifest พลังงานบวกตลอดเวลานะคะ ให้คุณสามารถที่จะรอคอยได้ แล้วคุณจะได้รับโอกาสความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จดังใจหมาย ชีวิตใหม่ที่รอคอยค่ะ